มาวัดดังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วงนี้หนังนะครับ เข้าเล่นบ่อยนะครับผม ใช้บ่อยนะ วันนี้ก็เช่นกันครับผม เป็นหน่วยของ อั่งเปาภาพยนตร์นะครับวันนี้ นะครับ ก็มาจัดฉายในงานแก้บนอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวัดสนวนใน นะครับ ช่วงนี้ หน่วยของอั่งเปาภาพยนตร์นะครับงานเข้ามาเยอะนะครับเยอะมากๆก็ เป็นหนังที่ นะครับมีมาตรฐานนะครับมาตรฐาน ในอำเภอห้วยราชนะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะอั่งเปาอย่างหน่วยเดียวนะครับในอำเภอห้วยราชก็หน่วยอื่นก็มาตรฐานเหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนวันนี้นะครับ ก็มีภาพยนตร์ใหม่ๆเข้ามานะครับ ได้ข่าวว่ามีภาพยนตร์ใหม่มาฉายค่ำคืนนี้ นะครับเป็นเป็นที่แรกนะครับ บางท่านอาจคิดว่าโอ้ งานแก้บน ทุกวัน จะมีหนังมาฉาย หนังใหม่หนังเก่า หนังแบบไหนเนาะมาฉายนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี นะฮะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมถ้าต้องการจะชม หนังใหม่ๆก็มาชมได้ที่วัดสนวนใน นะครับ หนังใหม่หนังเก่านะครับมีหมด ถ้าเป็นหนังใหม่ๆก็จะผ่าน วัดสนวนในก่อนนะครับ ถึงจะได้ไปฉาย ที่ บริเวณอื่นนะครับ ก็ค่ำคืนนี้ก็หนังใหม่ของอั่งเปานะฮะ ท่าน เอฟ ซี ก็คงรู้นะครับว่าเรื่องอะไร นะครับก็สังกัดของ อั่งเปาภาพยนตร์ แต่แอดมินก็จำชื่อเรื่องไม่ได้ไม่รู้จะเป็นไม่รู้จะ บอกถูกหรือเปล่าครับ เรื่องผู้บ่าว อะไรนี่มะกะเรื่องอะไรดอก <laughs> แอดมินจำไม่ได้นะครับ <laughs> ก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละอ่ะสวัสดีครับ วันนี้จอเท่าไหร่ครับ จอสิบสอง
จอจอใหญ่ครับสิบสองครับ
สิบสองเมตรเนาะ โอ้ โอ้สวัสดีครับนี่ท่านหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ โอ้ย วันนี้ตาไม่ค่อยดีเลย <laughs> เชื่อมเหล็กมาเจ็บหมด <laughs> โอ้ วันนี้แอดมินไปเชื่อมเหล็กมา <laughs> น้ำตาออก อ่ะทีมงาน โอ้ ลองระบบไฟแล้ว ผู้จัดการท่านนี้ ไม่กลับไปทำงานแล้ว
ไม่กลับแล้ว
จะอยู่นี่แหละ <laughs> อั่งเปาวะ วันนี้ อั่งเปาจัดระเบียบ จอได้สวยอ่ะเนี่ยโอ้โหสวยจริงๆครับ โอ้ เดี๋ยวทักทายเท่าแก่ก่อน อ่ะสวัสดีครั้งหนึ่งครับเท่าแก่นี่ วันนี้ได้หนังใหม่มาฉาย <laughs> สังกัดของอั่งเปาภาพยนตร์
แม่นแล้ว
เออ <laughs> นี่ แต่หนังใหม่ๆซื้อมาเข้ามา
วินัยสุทธิ
ครับ
กินน้ำด้วย
ครับครับผม
ครับ
อ่ะ โอ้ตาไม่ค่อยดี
ตาไม่ค่อยดีเอ๊ะตาไม่ค่อยดี
เมื่อเชื่อมเหล็กเมื่อเช้า
อ๋อนี่
<laughs> น้ำตาออก จอสิบสองนะ อาจารย์
โจไอ้ไอ้นี่โจสิบสี่เลย
จอสิบสี่นี่
ไอ้สิบสามเมตรเจ็ดสิบนั่นแหละครับ
โอ้เออที่ที่วันติมใช่ไหม เออ ลืมไป
มีลูกค้าใจสปอร์ตก็เลยจัดให้ลูกค้าหน่อย
นี่ชุดใหญ่เลย
ครับ
อืมชุดใหญ่
ทุกอย่างเปามีแค่นี้แหละ
ตุตุ ครับตู้เบสครั้งละแปดเนาะ
อืม
ก็ลืมสูตรเดี๋ยวเนี่ยตู้เบสเนี่ย
เป็นเทอร์โบครับเทอร์โบค่ายอมตะ
เทอร์โบไข่อมตะ
มันเป็นเทอร์โบสมัยเล่นเล่นดนตรี
อ๋อ
วันนี้มันมันมันเหมาะกับงานดนตรีผมเลยเอามาใช้หนังกลางแปลงก่อนผมว่าจะผมจะเปลี่ยนอยู่
เออ โอ้จะเปลี่ยน
ใช่ครับจะเปลี่ยนเบสอยู่
อืมแต่อุบอิบ
ผมเข้าใจอยู่ว่ามันมัน
อ๋อจะเปลี่ยน
มันเหมาะกับงานดนตรีครับพวกนี้
ครับใช่ใช่
แต่ถ้าเปิดฟังเพลงมันก็พอได้อยู่แต่ถ้าอัดแล้วก็ ยอมว่าสู้ สู้สูตรไอ้ พวก
พวก
สูตรหนังอันนั้นเขาไม่ได้เนาะเข้าใจอยู่
อ๋อ อ๋อพวกกระแทกพวกนั้นนะ
แต่ถ้า ใช่ครับแต่ถ้าถ้าฟังแนวแนวแนวเพราะโอเคได้อยู่
ใช่ใช่เนี่ยเพราะโอเคอยู่
ครับ อืม
เพราะนะ ถ้า เปิดขนาดนี้ขนาดนี้เพราะอยู่นะ
ชมใจแนวเพราะ
อืมใช่ใช่ก็เพราะเพราะจริงนะ
ครับ
<laughs> ผมฟังแล้วเพราะจริง
มีมีไม่มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกเสียงใช้ได้นี่
เออเสียงดีนะเสียงใช้ได้อยู่นะเสียงดีเพราะเลย อ่าจอสิบสี่เมตรนะฮะเกือบสิบสี่ฮะ ตัวเบสเทอร์โบนะครับข้างละแปดใบ
เดี๋ยวจะมีเอ่อจะมีลูกเล่นมามาเพิ่มใหม่อยู่
เพิ่มอีกเนาะ อีกเพิ่มอีก
จะมีลูกเล่นเอ่อเป็นระบบ surround อีก
อ๋อ
กำลังจะเนี่ยกำลัง
โอ้
เพิ่มเพิ่มเข้ามามาใหม่
อ๋อ
ครับนี่เพิ่มมาอีกสองตัว
อนาคตจะทำ surround
นี่นี่เพิ่มมาอีกสองตัวแล้วนี่ power นะ
โอ้นี่นะ จะทำ surround เลยโอ้ถ้าทำ
ใช่
surround ได้เสียงเพราะนะ
อืม
สุดยอดนี่ครับอนาคตของอั่งเปาภาพยนตร์จะทำในระบบ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย
ใช่ครับห้าจุดหนึ่ง
โอ้โห นี่รอชม
มีหมดแล้วตู้ลำโพงมีอะไรหมดมีหมดแล้ว
มีหมดแล้วนะ
มีหมดแล้วครับอยู่ในโกดัง
โอ้ เออนี่ของแท้แน่นอนเนี่ยจะทำห้าจุดหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วนี่ โหถ้าถ้าได้ระบบนี้เนี่ยฟังสุดยอดเลยนะสิบ
ครับ มีมีหมดแล้ว
เยี่ยม มีหมดแล้วเนาะ
ตู้ มอนิเตอร์ตู้เบส พวกอะไรก็มีหมดแล้ว
จัดไปรอชมเนาะ อ่า เอฟ ซี ท่านที่ชอบอ่าห้าจุดหนึ่ง
อืม
ก็
ครับ
อย่าลืมนะครับผม เดี๋ยวติดตามนะครับกับอั่งเปาภาพยนตร์นะครับระบบ ห้าจุดหนึ่ง Surround รอบทิศทาง
เอ่อหาแต่คนช่วยยกก็พอแล้วเนาะ
<laughs> ใช่
บา
เออ อย่าลืมติดตามนะครับผม ของใหม่นะครับของอั่งเปาภาพยนตร์อนาคตแน่นอนนะ ในระบบ Surround ห้าจุดหนึ่ง
มาแต่คนช่วยยกก็พอแล้ว
ด้วยกัน <laughs> แต่คนช่วยรกยกพอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไงนี่เด้อพี่น้องหนังกลางแปลงที่รัก
<laughs> โอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวคอยชมคอยชมเนาะ ทีมงานลงไฟตั้งแต่หัววันเลยนะฮะ ต้องเช็คให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะ ปล่อยนะครับให้ เอฟ ซี ที่มาชมได้ดูนะครับ
ขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านด้วยที่ใช้บริการ
ว่ามาตรการ อ่ะ
อันนี้มาสองคืน
นี่นะสองคืน
ใช่เจ้าภาพคนละคน
คนละคนสองคืนเลย
ครับ
วันนี้กับวันพรุ่งนี้นี่ อั่งเปางานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อุปกรณ์ก็เยอะเหมือนกันครับระบบไฟระบบไฟนะครับผมกระพริบ สวยครับผม ชมในช่วงกลางคืนเนี่ย ระบบไฟของอั่งเปาเยี่ยมยอดเลยนะครับ ทดลองแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่ของอั่งเปาภาพยนตร์นะฮะ ชุดใหญ่นะครับ โอ้ทีมงาน เป็นตู้เทอร์โบนะครับเสียงกลางก็สี่ใบด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวดูรอบหลัง งานบ่อยนะครับหนังดีอำเภอห้วยราชนะ ได้ลงจอนะครับ ก็หลายงานด้วยกันนะครับ มาเที่ยวนี้นะครับสองคืน นะครับสาว เอฟ ซี ที่ไม่ได้ชมในค่ำคืนนี้ก็คอยชมพรุ่งนี้นะครับผม จัดชุดชุดใหญ่ นะครับเป็นชุดใหญ่ของอั่งเปานะครับชุดนี้ ก็ตีไปราวๆสิบสี่เมตรนะครับ สามเมตรกว่าเฉลี่ยไปสิบสี่เมตรเป็นเลยนะครับผม โอ้โห อนาคตจะใช้ surround แล้ว นะครับ ในเขตบุรีรัมย์ก็ไม่มีนะครับในระบบเสียงระบบ surround อั่งเปาถ้า ได้มาทำในส่วนนี้ นะครับก็ดีนะครับเพราะว่าระบบเสียง แกไพเราะนะครับพอดีกับระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง พอดีเลยครับผมติดตามนะครับ เอฟ ซี นะฮะ กับระบบเสียงของอั่งเปา ชุดใหม่แต่ยัง ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับแต่เกริ่นๆมาแล้วว่าเป็น จะอนาคตจะทำในระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับผม ร้อนไหมจาน
ร้อนร้อน
<laughs> ร้อนอย่าง <laughs> ร้อนแรง ทีมงานทีมงานจัดไป เอาแล้วอีกหน่วยได้ออกไหม
ที่หน่วยไม่ได้ออก
พักก่อนเนาะ
พักผ่อน
อันนี้มาช่วยออกอั่งเปา
งานของ
อ่าจัดไป
ว่างจากงานหนังก็ขายของ
<laughs> เออขายของทุกวันนี้ขายที่ไหน
ขายอยู่นี่เนี่ยหน้าสนามเหมือนเดิมขายหมูย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เออรายได้ดีนะ
อุดหนุนหมูย่างด้วย
<laughs> หมูหน้าหมูย่างหมูย่าง
ย่างหมูย่าง
นะครับ นี่นะครับ เท่าแก่อั่งเปา นะครับก็ไม่ใช่จะมีหนังอย่างเดียวก็เป็น หน่วยมีหน่วยกู้ภัยด้วยนะครับผม ช่วยเหลือสังคมนะครับ มีทั้งหนังมีทั้ง ก็เป็นคู่ไป ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ นี่นะครับรถหน่วยของอั่งเปามูวี่อั่งเปาภาพยนตร์นะครับผม เนี่ยหนังสังกัดของ ชลหนังสังกัดของอั่งเปาภาพยนตร์นี่นะครับผม ลึกตำนานฟัดทะลุเวลา ในคืนนี้ก็มาชมนะครับหนังใหม่ ของไทยบ้านซีรีส์นะ ที่นี่ที่แรกนะครับผมสังกัดอั่งเปาภาพยนตร์ นะฮะ ในทางด้านระบบเสียง นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมวอเทค ข้างล่างนะครับสามแท่น ข้างบนก็จะเป็น เอส เอ อี นะครับ เนี่ย ตอนนี้ปักหลักอยู่ที่ วัดสนวนในนะครับเนี่ยเจเปิ้ลสังลุย เป็นเป็นแฟนนะครับชื่อแฟน อั่งเปามูวี่ ทีมงาน กำลังติดตามช่วงนี้ ร้อนร้อนมากๆนะ
เนาเนา ถอดดูลายข้างในมันสับไอ้ลายมันชนกันหรือเปล่า
ครับ
ลองหาหาเปลี่ยนลายดู
คืนนี้หนังเรื่องอะไร
เอ่อผู้เบา เอ่ออะไรนะผู้เบามิกะบอก
นี่มากะ
อะไรเนี่ยสักอย่างนั่นแหละครับ
หรือเปล่า สักอย่างเลยเนาะ
<laughs> ชอบจำชั่วนะ
ที่นี่ เออไม่เลยที่นี่ที่แรกครับเรื่องนี้
ครับเรื่องนี้เรื่องที่นี่ที่แรก
ที่แรกเลยฉายคืนนี้
ฉายคืนนี้ประเดิมเลยครับ
ประเดิมเลย
ครับ
เอฟ ซี ต้องการที่จะชมมาเชิญครับผม
หนังใหม่เลย
หนังใหม่
ฉายที่นี่ที่แรก
ของไทยบ้าน
ใช่ครับไทยบ้าน
อย่าลืมนะครับ มาชมได้
อัปเดตได้เลยครับหนังใหม่